องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นำโดยนายพิชัย เลิศพงษ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ได้อนุมัติให้สำนักช่าง จัดเครื่องจักรกลพร้อมเจ้าหน้าที่สนับสนุน ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เข้าปฏิบัติงานขุดลอกลำเหมือง ในเขตพื้นที่ตำบลห้วยทราย อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายไวศักดิ์ ใจเทพ นายกเทศมนตรีตำบลห้วยทราย ได้เข้าเยี่ยมและสนับสนุนการทำงานของเครื่องจักรและเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ในการปฏิบัติงานขุดลอกลำเหมือง เพิ่มการไหลระบายของน้ำในลำเหมือง และลดการเกิดปัญหาน้ำล้นตลิ่งในฤดูน้ำหลาก ที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้ใช้ประโยชน์ จากแหล่งน้ำสาธารณะในเขตตำบลห้วยทราย
ตำบลห้วยทรายเป็นตำบลน้ำหลาก แล้วก็น้ำการเกษตร ฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ที่เขาขอนายกชัยเลิศพงศ์อดิศรไปแล้วก็ขอท่านสจปูนไป เพราะว่าพื้นที่เขาเนี่ยถ้าน้ำหลากเนี่ยตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ป่าหญ้าเยอะ ถ้าน้ำมาปุ๊บเนี่ยน้ำอาจจะเปลี่ยนทิศได้ ถ้าเกิดมีการ น้ำมีเศษขยะเศษจะมาขวางทางในส่วนหนึ่งก็ทางการเกษตร พื้นที่ตำบลห้วยทรายเป็นพื้นที่การเกษตร 5,000 กว่าไร่ ฉะนั้นน้ำตรงนี้เนี่ยน้ำการเกษตรเนี่ยถ้ามาโดยสะดวกเวลาชลประทานปล่อยน้ำมาปุ๊บเนี่ยถ้าน้ำเดินทางไปสะดวกถึงรวดเร็วเจ้านาก็ได้ทำนารวดเร็ว นะครับ ต้องขอขอบคุณนักๆครับขอบคุณท่านนายกอบจท่านพิชัยท่านสจปูน
หลังจากที่ได้รับการประสานงานจากเทศบาลตำบลห้วยทรายนะคะ ในการขอเครื่องจักรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มาทำการขุดลอกลำน้ำต่างๆ ในเขตพื้นที่ของตำบลห้วยทรายทั้งหมดนะคะ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ส่งเครื่องจักรลงมาขุดลอกแม่น้ำต่างๆนะคะ ได้แก่ลำน้ำห้วยทรายลำน้ำแม่ตาด น้ำแม่งาม แล้วก็น้ำแม่พริกนะคะ หลังจากที่ไม่ได้มีการขุดลอกมาเป็นระยะเวลานานนะคะทำให้วัชพืชต่างๆ ขึ้นขวางทางน้ำถ้าเกิดว่าฝนตกเยอะๆขึ้นมา หรือว่ามีน้ำหลากขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเกิดอุทกภัย ซึ่งทำให้เกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนในเขตตำบลห้วยทราย แล้วก็ ถ้าเกิดว่าหลังจากที่เราขุดลอกเสร็จแล้วเนี่ยนอกจากว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องอุทกภัยแล้ว ก็ยังช่วยเปิดทางเดินน้ำให้กับพี่น้องเกษตรกรในการทำเกษตรด้วยค่ะ